ตอนนี้เรามาอยู่ที่ ซื้อตั๋วที่ดรีมเวิลด์ครับ นี่นะครับว่าเป็นราคาเขานะ นี่
ด้านนี้
คุณแม่ก็อยู่เนี่ย กำลังไปครับ นี่ครับ ตอนนี้ได้แล้วครับ กำลังจะไปครับ เวิลด์ครับไปแล้วครับ อืม นี่นะครับกำลังจะเข้าแล้วครับน้องอิด ครั้งแรกในดรีมเวิลด์ครับ
อันนี้ก็คือใช้อันนี้ไม่มีสายรัด ไม่มีค่ะอันนี้ยื่นบัตรให้
อ่าไม่มีครับ โอเคขอบคุณครับไปเลย
สองคนนั้นอ่ะพันสองหกสิบ
ที่ไหนน้องอิด น้องอิด
ของเราพันสามเป็น
นี่อยู่ไหน อยู่ที่
สองพัน
อ้าวอยู่ที่ดรีมเวิลด์ นี่เป็นแลนด์มาร์คของเขานะครับโอ้โหท้องฟ้าดีครับวันนี้สีดี สีดีครับน้องอิดเราอยู่ที่ดรีมเวิลด์ใช่ไหมครับ อือหือ
ไม่ถ่ายให้ปะ
นี่นะครับโอ้โหนี่ถึงดรีมเวิลด์แล้วนะ น้องอิดกำลังไปเล่นอีกตรงนี้อยู่นี่นี่นี่โอเค ก็น้องอิดกำลังกำลังจะถ่ายรูปนี่ครับน้อ โอ้โห
เราไปถ่ายกับลูกเดี๋ยวไป
น้องอิด
มาแล้วมาเอานี่ก่อน
นี่ครับโอ้โหคุณแม่ เป็น ด้านหน้าดรีมเวิลด์นะครับ นี่นะครับอิดอิดก็ยังแบบโหมีสวนน้ำด้วยโห
ถ่ายนี่ให้ลูกหน่อย
ไหนลูก
เขาจะถ่าย
อ่าแป๊บหนึ่งครับนี่เดี๋ยวจะถ่ายให้นะนะดรีมเวิลด์ครั้งที่ ในรอบหลายปีนะครับ ครั้งสุดท้ายน่าจะมากับโหนานมากเลยอ่ะนานจริงๆจำไม่ได้เลย เรามาตอนนี้ก็อิดก็จะหกขวบแล้วครับ ก็เลยพาน้องอิดมา นี่เขาเขาไปอยู่นู่นเขาไปอยู่นู่น เขาไปแล้วเราก็กำลังจะเดินไปหาที่ร่มๆอยู่แล้วกันนะ น่าจะดีสำหรับเราเราร้อนด้วยแล้วใส่เสื้อดำมาด้วยเดี๋ยว เสื้อใหม่ไงนี่นี่เสื้อใหม่เสื้อใหม่โอ้โหไม่ธรรมดา
แล้วไปถ่ายรูปกับช้าง
โอเคครับ
เขาจะไปถ่ายรูปกับฉลามอ่ะ
ไปกันต่อไปกันต่อกำลังจะเข้าบ้านเรากำลังจะเข้าบ้านยักษ์ครับไปครับ นี่ฮะ ไป ดูที่บ้านยักษ์จะมีอะไรนะครับ นะเล่นอยู่แค่นี้แหละเย็นแล้วก็เดี๋ยวพ่อหาเสื้อมาปูนอน ไป อยู่นี้แหละเย็นไม่ต้องไปไหนแล้ว นี่นี่นี่ อุ้ย เหมือนเดิมตั้งแต่เหมือนที่เคยมาเลยไม่เปลี่ยนเลยครับ โอ้ นี่นะครับ เก้าอี้ยักษ์นะ เก้าอี้ยักษ์ โอ้โห อ่า อันนี้อะไรลูก อันนี้อะไร นี่ไข่ยักษ์ โอ้ นี่น้องเอ็ด น้องเอ็ด อันนี้อะไรครับ อันนี้ส้อมยักษ์เหรอ โอ้ นี่ อะไรครับ สไลเดอร์ นี่อะไรครับ ระวังน้อง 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 โอ้โห นี่ยังมาเล่น ยังมาเล่นสไลเดอร์เลย อ่า ไปครับ
อยากเล่นอีก
ไป นี่อันนี้ขึ้นชั้นบนนะครับ นะครับ ไป โอเค โอ้โห น้องอิด โอ้ อ่า ไข่ยักษ์ อันนี้ข้างบนมีถ้วยยักษ์อะไรด้วยเนี่ย โอ้โห นี่ครับ landscape น้องอิด สูงไหมเนี่ย
แล้วทำไมถึงมีคนนอนอ่ะ
โอ้ นี่มีคนนอนยักษ์ครับ นี่ โอ้ มุมยักษ์ น้องอิด เนี่ยแมงมุมยักษ์ ของปีของปลอมเนี่ย
ปลอม
ของปลอม อันนี้ก็เป็น อันนี้ก็เป็นอะไรนะครับ กระทะยักษ์ อ่า กระทะยักษ์ นี่ครับ ของน้องอิดครับ ตอนแรกทำไมมันเป็นสีเหลืองๆ อ๋อ ไฟตรงนู้นเป็นสีเหลือง โอเค นี่น้องอิดไข่ยักษ์เร็ว กำลังจะไปเอเลี่ยน โฟร์ ดี นะครับ เขา เขาน่าจะเปลี่ยนแล้วนะ เขาน่าจะเปลี่ยนแล้ว เออ นี่เรากำลังจะไป เรากำลังจะไป ไปครับ ทางเข้าเอเลี่ยนครับ อันนี้ อันนี้น่าจะใหม่นะเนี่ย อันเนี้ย น่าจะใหม่ น่าจะใหม่ ไปเลยครับ เฮ้ย เขาเปลี่ยน ไปเร็ว เอเลี่ยน โฟร์ ดี เว้ย ไม่รู้ ไม่เคยเล่น อันเนี้ย
มีอุกกาบาตรูปทรงประหลาด
เออเฮ้ยมีอุกกาบาต
ได้พุ่งตรงมายังโลก สร้างความตื่นตระหนกให้กับประชาชนและผู้พบเห็นเป็นจำนวนมาก
โอ้ โอ้ อืม
ซึ่งขณะนี้
โอ้ย
อุกกาบาตทั้งหมดได้ถูกเคลื่อนย้ายมายังสถานีวิจัยแห่งนี้เรียบร้อยแล้ว สิ่งที่กำลังจะปรากฏต่อสายตาทุกท่านในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้
นี่ครับอืม อ๋อ
ถือเป็นผลงานวิจัยชิ้นสำคัญที่สุดเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตนอกพิภพ เพราะอุกกาบาตที่เราเก็บได้ในครั้งนี้ไม่ใช่อุกกาบาตธรรมดา
อืม
แต่มันคือไข่ของสิ่งมีชีวิต ซึ่งมีกระบวนการการเจริญเติบโตที่เร็วมาก และเมื่อมันเจริญพันธุ์ถึงขีดสุด มันจะเป็นสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวสำหรับมนุษย์
เมื่อกี้เหมือนอะไรครับ เอเลี่ยน เหมือนนั่งเก้าอี้นวดเหรอ <laughs> แต่ก็เย็นดีเย็นดีครับ ไป แต่เขาถ่ายไม่ได้นะ มันมืดๆ แล้วก็เป็นแบบว่า แล้วก็เป็นแบบว่าเป็นซาวไง แต่ก็ดูสนุกดีนะ แล้วก็มีความเย็นอยู่ในเอเลี่ยนนะครับ มาเราเข้าไปกัน เฮ้ย โอเค เหมือนไม่ค่อยร้อน อันนี้คืออะไรครับเนี่ย โอ้ เฮอริเคนหรือเปล่า เฮอริเคนครับ เปิดตำนานแล้วครับ ตำนานเฮอริเคนของเรา โอ้โห โอ้โห เฮอริ โอ้ นี่เฮอริเคนอิดเล่นไม่ได้อ่ะ อิดเล่นไม่ได้ นี่นะครับ อือหือ เรากำลังเดินไปปราสาทหรือเปล่า อ่า นี่นะครับ มีปราสาทด้วยนะ โอ้โห ผาสวยเลย น้องอีจะไปไหนอ่ะ นี่ไง ถ่ายกับคิงคองเปล่า โอ้ เรากำลังถ่ายรูปกับคิงคองนะครับ นี่เรากำลังจะเดินไปที่เคเบิลนะครับ
ไอ้แมงมุม
อ้าว เรามาเจอแมงมุมอะไรอยู่เนี่ย เอ้ย มังอิดมาดูแมงมุมดิ
มาถ่ายแมงมุมเร็ว
แมงมุมยักษ์ เอ๊ะ เฮ้ย นี่มันเป็นต้นไม้แบบว่า สวยงามนะเนี่ย สวยนะ สวยนะ
นี่ไปเดี๋ยวแม่ถ่ายกับ
ดูนี่ครับ อืม
พ่อมาเดี๋ยวแม่ถ่ายให้
มังอิดมาเร็วขึ้นขึ้นมา น้องอิดมาเร็วมา
คุณพ่อจับให้คุณพ่อจับ
โอ้ this is อะไรอ่ะ is car ชิวคา
นี่นี่มายืนตรงหน้าปากมานี่ถ่าย
นี่ครับ ไปเร็ว อิดไปแล้ว
น้องอีแม่มาถ่ายอันนี้ล่ะ
นี่คือบ้านกลับหัวนะครับ อันนี้ อันเนี้ยอะไรสักอย่างเนี่ยกลับกลับหัวหมดเลย
หันหน้ามาลูก
นี่คือบ้านกลับหัวครับเนี่ย ไปเร็ว ก็คือเขากลับหัวหมดเลยครับ บันไดบ้านกลับหัวเห็นไหมอ๋อ ก็คือเขาอันอันอันนี้ก็เป็นแค่โซนโซนนี้กับกลับหัวเฉยๆนี่นะครับ
อ่ะคุณพ่อถ่ายรูปไหม
โอ้บ้านกลับหัวนะ โอเค อ้าว อ่า นี่นะครับ บ้านบ้านบ้านกลับหัวนี่ ข้างบนเป็น เป็นเก้าอี้นี่เห็นไหมโอเคปะอ๋ออันนี้คือ Dragon Cave นะครับ อ๋อนี่มานี่มาดูก่อน น้องอิด อิดมาดูนะมาดูมังกรเร็ว โอ้ อันนี้เป็นมังกรครับ โอ้ ไหนดูดิโอ้ย โอ้ กำลังเดินกลับไปขึ้นกระเช้านะครับ ใช่ใช่ไหมครับลูกของน้องอิด
ใช่ครับ พี่อยากขึ้นกระเช้าลอยฟ้าใช่ไหม
อ๋อ
นี่จะแม่คุณแม่กลัวความสูงนะ
เออไปแล้ว เดี๋ยวเราขึ้นกระเช้าแล้วเราก็ไปลงฝั่งนู้นไหม
ใช่ แล้วก็เดินย้อนกลับขึ้นมา
เออไป ไปครับ กำลังเล่นรถไฟเหาะแบบของเด็กนะครับ รถไฟเหาะของเด็กนะ นี่โอเค เดี๋ยวกำลังจะรอครับ ถ่ายได้แค่นี้นะครับเขาไม่ให้ถ่ายรูปนะครับเดี๋ยวเราจะไปละ
ไปแล้วนะ
ไปแล้วอันนี้ทางขึ้นกระเช้านะครับ อันนี้นะครับโอ้โห อ่าน้องอีกกับเรากำลังเรากำลังมาขึ้นกระเช้าใช่ไหม
ใช่
ไปเลยครับ
ไปตรงนี้
นี่นะครับดูสนุกสนานก็คือคุณอิดนะครับเนี่ย กำลังรอกระเช้าอยู่ครับ โอ้ย
น้องเอ็มมานั่งกับแม่ปะ
น้องอิดเร็วเร็วอิดมานั่งกับแม่เร็ว
เดี๋ยวนั่งกับพ่อก็ได้เดี๋ยวแม่ถ่ายให้
โอ้น้องอิดอิดอิดครับอิดมาดูดิโอ้ยสูงเหมือนกันอิดดูดิ
โอ้โห
อิดหันมาดูดิดิเร็ว โอ้นี่ก็คือเทควิวข้างๆเลยนะครับเนี่ย
โอ้โห สูง
โอ้โห น้องอิดสูงสูงไหมลูก อิด
น้องกับน้องอี
น้องอิดหันมาหันมา
อีดอีหันมา
น่ากลัวเหมือนกัน
หันมาดิ
แต่น่ากลัวแต่สนุกอยู่ใช่ไหม
นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ดูดูดูฝั่งนี้น้ำโอ้โหนี่น้ำโอ้โหเราอยู่มุมสูงนะครับ
มันสูง
ระวังมือถือหล่นด้วย
อ๋อดูดู
โอ้มันไปได้อีกคุณแม่นู่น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  โอ้ย โอ้ยมี
อ่ะน้องอีหันมาดิลูก
โอ้โหเอาเข้าไปครับ สวยงามครับ ครับ black hole คุณน้องอีด เราจะไป black hole
น้องอีหันมาก่อนลูก
ใช่เรากำลังเล่นของ
ครับ เตรียมตัวนะลูก
บ้า
เรากำลังจะไป เมืองหิมะครับตอนนี้นะครับ โอ้เราไปเลยกำลังไปเมืองหิมะเนาะ อันนี้น้องอิดครับ กำลังไปเมืองหิมะใช่ไหมครับ อ่าน้องอิด อ่าลูกไป เร็ว นี่สโนว์ทาว เข้าครับเมืองหิมะไปกันเลย ไปครับกำลังจะไปเจอหิมะของแท้ครับ อ๋อขอบคุณครับ โอ้ยหนาวว่ะ ไปครับ โอ้ย หนาวหนาวหนาวไปเลย ไป ไปเลย โอ้ หิมะของแท้ เฮ้ยหิมะของแท้เลยนะเนี่ย
เอ๊ะเอ๊ะเขาถ่ายอยู่
ก็
ถ่ายอย่างนี้ก็ได้มา
จะเล่นสไลด์สไลเดอร์อันนี้นะครับบอกเลย อยู่นานๆเลยเรากำลังจะเล่น เรากำลังจะเล่นสไลเดอร์อันนี้นะ นะครับ กำลังเล่น กำลังเล่นสไลเดอร์ครับนี่ครับโอ้โห ด่วนอวกาศน้องอีด ไปเลยน้องอีดเลือกเลยลูก ครับอันนี้คือด่วนอวกาศนะครับเนี่ย นี่น้องอีดนั่งคันสุดท้ายเลยสีฟ้า โอ้มาแล้วด่วนอวกาศน้องอีด โอ้โห นี่เขามาขับครับ นี่โอ้โหด่วนน้องอีดโบกมือหน่อยโบกมือหน่อย โอ้โบกมือหน่อยน้องอีดโบกมือหน่อย ลาบินนะครับน้องอิดน้องอิดนั่งคนเดียวเลยนะโอเคเดี๋ยวเขากำลังจะมานะครับ มือหน่อยน้องอิดโบกมือหน่อย อิดโบกมือหน่อยเร็วอิดครับ โอ้ย โอ้ย โอ้ยมันจะโอ้ มันจะอ้วกตอนนี้เรากำลังอยู่ที่โมโนเรลใช่ป่ะคืออะไรวะน่าจะ เขาน่าจะเป็นรถเลื่อนรถราง ที่ไปไหลไหลไปตามรางนะ
หิวน้ำไหมลูกอ่ะไปกี่กีดอ่ะ
อ่ะกินน้ำก่อน เดี๋ยวเรากำลังเดี๋ยวกำลังจะออกนะครับครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่บนโมโนเรลไปเรื่อยๆ อ๋อน้องอิดกำลังอยู่บนโมโนเรลนะครับ นี่คุณแม่ โอ้โห โอ้โห บนครับนี่นะว่านี่คาดว่าจะมาเล่นอันนี้แหละ โอ้เรือด้วยนะครับเรือแคนูนะโอ้โห ต้องแก่งนี้ดีกว่านี่นี่นี่ ว้าวมีเข้ามาแล้วนี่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 โอ้ ล่องแก่งนี่มาโอ้ล่องแก่งน่าเล่นครับเดี๋ยวมาเล่นดีกว่ามา
เราต้องกินข้าวก่อนนะลูก
ล่องแก่งเปียก น้องอิดอะไรครับ น้องอิดดูนี่มีล่องแก่ง ล่องแก่งคือเครื่องเล่นสุดท้ายและบายแล้ว โอ้ เรากำลังจะเล่นอะไรมันเขาเรียกว่าอะไรวะ เครื่องเล่นอะไรวะยานบินหรืออะไรสักอย่างอันนี้ก็คือมันจะบังคับขึ้นลงได้นะครับ น้องอิดพร้อมยังครับ พร้อมแล้วครับเดี๋ยวเรากำลังจะไปนะครับ เขาบอกเขามันมันให้ถ่ายได้เนาะ บางอันมันให้ถ่ายไม่ได้เว้ย นี่ครับเรากำลังจะนั่งแล้วครับ ไป น้องอิดกำลังขึ้นครับ โอ้โห เรากำลังจะไปใช่ไหม
ใช่
เรากำลังจะขึ้นไปครับ
ค้างว่ายาวจะลอยก็ได้ปล่อยปุ่มลอยลงครับ ปล่อยไปแล้วครับเป็นสูงมากครับกดแล้วนะครับตำแหน่งที่ไม่ลอยครับกดปุ่มค้างไว้นะครับ
น้องอิดน้องอิดโอ้ กดเลยน้องอิด โอ้ยเวียงเวียงเวียง น้องอิดน้องอิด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  อิดหันหน้ามาอิด อ้าว โอ้โห นี่เรากำลังจะไปแกรนด์แคนยอนกันใช่ไหมครับน้องอิด
แล้วเซนกันด้น
นี่
แกนแคน
ตอนนี้ตอนนี้เรากำลังจะไปแกรนด์แคนยอนนี่นี่นี่โอ้
แกนแคนด้นก็คือ
ก็ก็คือ
คาราโด
ทอร์นาโดคืออะไรก็ไม่รู้อะ เรากำลังจะไปนะแกรนด์แคนยอนหรือเปล่าก็ไปดีลองดู
เจ็ดเป็นโลก
ทอร์นาโดครับ โอ้ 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 นี่นะครับนี่คือทอร์นาโดเห็นไหม โอ้สุดยอด ขึ้นอะไรครับ
เหมือนรถไฟโบรถโบราณ
รถโบราณน้องอีดน้องอีดรถรถโบราณลูก นี่นะครับ อ่า ไปน้องอีดน้องอีดขี่เปล่าน้องอีดขี่เปล่า ครับ
น้องยิบขับลูกว่า
ไป เลี้ยวดิเลี้ยวดิเลี้ยวดิอ่า
เดี๋ยวหมุนหมุนหมุน ทำไมไม่ให้ลูกนั่งตรงนั้นเลยอ่ะ
ก็เขาไม่นั่งอ่ะตอนแรก เลี้ยวดิเลี้ยวดิ โอเคโอเค โอ้ไปครับ อ่าน้องอีดเลยอู้ อ่าไปเลย
โทรศัพท์แม่ไหม
ไปเลยครับ เลี้ยวตามเลี้ยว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 อ่าเลี้ยวโอ้โหโอ้โห โอ้โห
แบตมันไม่ชาร์จอ่ะ
ตั้งไง โอ้ไหวแล้วครับ โอ้เขากำลังเขากำลังขับรถอยู่ครับ นี่ครับเขากำลังขับรถครับ โอ้ เหยียบดิ
หมดรอบแล้วอ่ะ
เรากำลังจะไปเล่นแบ็คโฮครับน้องอิดเร็ว
แมคโครคืออะไรอีกรู้จักไหม
นี่ นี่ไง ไปครับแบ็คโฮเร็ว
มีการสดชื่นนะคะ
ครับ นี่กำลังกำลังเข้าแบ็คโฮครับไปเลย อันนี้เรากำลังจะขึ้นแบ็คโฮอะไรนะแบ็คโฮอะไรสักอย่าง adventure น้องอิดครับน้องอิดน้องอิด เราเราเรากำลังจะไปขึ้นแบ็คโฮอะไรใช่ไหม โอ้นี่ดูนี่กำลังรอกำลังรอ อย่างมืดอะอะไรนะ นี่นะครับมันมันจะมืดๆอย่างนี้เลยเออมาแล้วมาแล้วไปครับกำลังจะเตรียมตัว
เขาเป็นใครนะคะวู้เขาเป็นใครนะคะ บึงบึงแลดูแข็งแค่เขามาเป็นแฟนจังเลยนะคะ เขาเป็นใครนะคะ
เราเรากำลังจะไปบ้านผีสิงใช่ไหม มาดูนี่ครับนี่บ้านผีสิงอยู่นี่นะโอ้โห ไป ไปไปทางเข้าเลยครับ มาอีกสู้หน่อยสู้ผีเปล่า บายบายเร็ว นี่ โอ้ โหนี่มัน Resident Evil นี่หว่าอืม เฮ้ย น้องอีดอันนี้เป็นบ้านร้างเหรอ โห โหสวยสวยสวย
ไม่ใช่แค่มันนะกูด้วยตกใจเนี่ย
เลยเหรอ
โอ้ตักเป็ดตักเป็ดอ่ะ อันดี
เอาออกตัวหนึ่งครับเอาออกตัวหนึ่ง เอาออกตัวหนึ่งเอาแค่ตัวเดียวลูก
อ่าพี่เขาได้อะไรครับดูดิ
เบอร์ศูนย์ค่ะเบอร์
ก็เบอร์กูกุญแจ
สี่ไหม
นี่ไงเบอร์ เลือกเลย กำลังจะมาเล่นรถไฟดรีมเวิลด์นะครับ น้องเอดอันนี้เขาเรียกว่ารถไฟดรีมเวิลด์ใช่ไหม นี่รถไฟดรีมเวิลด์ เตรียมตัวไปเลยครับเร็ว อีตอนนี้เราอยู่ในรถไฟขบวน
ที่สิบสองเก้าสิบห้า
ที่สิบสองเก้าสิบห้าคืออะไร
ไม่ใช่
อ่ากำลังจะไปนะครับน้องอิดน้องนั่งดีๆนะลูก
นั่งดีๆลูกเดี๋ยวเขาไม่ออก
กำลังจะออกแล้วโอ้ กำลังค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับบัดเดี๋ยวเข้าต้นไม้ด้วยน้องอิดโอ้โห สวยงามนะ
เฮ้ย มาถึงสระน้ำเลย
เออ
สระน้ำ
อันนี้ก็บรรยากาศดีนะครับเนี่ยช่วงเย็นๆนะ อากาศก็ไม่ร้อนมากใช่ไหมครับน้องอิดอากาศไม่ค่อยร้อนเนาะ
ไปโดน
โอ้ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่
มาใส่โดนต้นไม้
โอ้สวยงาม ผ่านเมืองจำลองครับ โอ้ผ่าน โอ้ ก็บรรยากาศก็โอเคนะครับช่วงเย็นๆนะเออก็ไม่ร้อนมาก โอ้มีกำแพงเมืองจีนด้วย โอ้วิววิวโอเคนะครับเนี่ย นี่น้องอิดโอ้โห วิวดีวิวดีครับวิวดี โอ้แสงแสงสวยครับอย่างนี้อ่า แสงสวยเปล่า
สวย
เออ bye bye ด้วย bye bye กล้องหน่อย
บ๊ายบายก็ยาฮูยาฮู
เรากำลังอยู่บนรถไฟของดรีมเวิลด์ครับ
ใช่ ไม่ใช่
เอาใช่หรือไม่ใช่ มัวแล้วตอนนี้น้องอิดเออเออแล้วครับเพราะเที่ยวเยอะแล้วก็เล่นเยอะมากครับวันนี้
รถไฟอันนี้มา
ครับ
นี่ว่าดูมีอัน
ผ่านไล่ไอ้นี้นะครับ อ๋อ นี่ โอ้โห ไปดรีมเวิลด์ โอ้ นี่ทุกคนต้องหยุดนะ ทุกคนต้องหยุด นี่ นี่ hello ด้วย
ฮัลโหลด้วยเหรอ
อ๋อ ฮัลโหลด้วย <laughs> รถไฟดรีมเวิลด์ของแท้เลย สีสวยมากเลยอ่ะ ดูในกล้องอ่ะ เนี่ย โอ้โห น้องเอ็ด โอ้โห เนี่ยนี่สีสวยเลยนะครับ เนี่ยดูแบบดูในกล้องอ่ะ โอ้โห
นี่บ้านเรายังไม่ได้
โอ้ ยูฮู โอ้ อันนี้เขามีสวนน้ำด้วยนะครับ water fun อะไรสักอย่าง ก็ดูน่าสนุกดีนะ เออ น้องอีด ตอนนี้เรากำลังจะไปเล่นอะไรครับ สวนน้ำเหรอ ไปเร็ว เป็นสวนน้ำที่ไม่ต้องเปลี่ยนชุดอ่ะพ่อเลิศมากเลยอ่ะ โอเคครับ ไป นี่นะครับ เป็น เป็นสวนน้ำที่เลิศมากเลยนะ ก็คือแบบว่าใส่ชุดอะไรก็ได้ เออ มาเที่ยวที่นี่ ดูดู ชอบ ชอบ อันนี้ อันนี้สุดยอด อันนี้
สีชมพูนะครับ สายรัดข้อมือสีชมพูนะครับ
โอ้โห สวนน้ำที่ไม่ต้องเปลี่ยนชุดครับเอาแล้ว
หมดเวลาร่วมสนุกแล้วนะครับ ให้น้องๆและผู้ปกครองนำสายรัดข้อมือสีชมพูมาส่งคืนได้ที่หน้าเคาน์
เอ็ดดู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 
สไลเดอร์สีเขียวครับ
เป็นสวนน้ำที่ไม่ต้องเปลี่ยนชุดครับ
สายรัดข้อมือสีชมพูนะครับ หมดเวลาร่วมสนุกแล้วนะครับ
โอ้โหดูครับ
ให้น้องๆและผู้ปกครองนำสายรัดข้อมือสีชมพูมาส่งคืนได้ที่หน้าเคาน์เตอร์วอเตอร์ฟันขอบคุณครับ
สวยงามแล้วสวยงาม อ่าน้องอิดเข้าไปแล้ว โอ้ น้องอิดสนุกเปล่า
เดี๋ยวแดงสีสีขาว
เออดูแม่ ไปเลย ว้าว ก็คือ อลังการมากครับ โอ้โห น้องอิดมาแล้วครับ มาแล้วครับ ออกมาเลย อ่าลุกเลยลุกเลยเร็วลุกเลย ไปเลยไปเลย อ่ามาเลยมาเลยมาเลยอิดเร็ว อิด มาครับ โอ้โห ไปแล้ว จนหกโมงเย็นนี้เอาจนปิดเลยใช่ไหมครับ
อะไร
เอาจนปิดเลยใช่ไหม
ใช่
ไปเลย นี่ ไปดีกว่าปะ นี่น้องอีดน้องอีดน้องอีดไปเร็ว คืนครับ น้องอีด ไป อีดเร็ว เขาปิดแล้วครับโอ้ทุกคนกลับกันหมดแล้ว อิดเร็วไปเร็ว เขาปิดกันหมดแล้วลูกไปเร็ว